โอเคครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel สมาร์ทคุงด้วยนะครับ ก่อนไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาผมแจกเพชรนะครับผมกดแล้วก็กดถูกใจด้วยนะ กดติดตามพร้อมกดถูกใจนะครับผมคุณผู้ชม โอเคครับมาก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมอ่านะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะใครที่ดวงดีกับการสุ่มฟรีไฟบ้างนะครับผมลองคอมเมนต์ดูนะครับโอเควันนี้นะครับคุณผู้ชมเรามีกิจกรรมใหม่มาที่จะ รีวิวในวันนี้ก็คือรวมตาสุดฮิตนะครับ ซึ่งมันรวมถึงตาสายฟ้าด้วยนะครับผมซึ่งตาสายฟ้าเนี่ยผมมีละนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาลอง rate ให้ดูแล้วกันว่าประมาณ หนึ่งพัน เพชรเนี่ย นะครับมันจะใช้ทั้งหมดเท่าไหร่เอ้ยมันจะได้ทั้งหมดกี่โทเค็นนะผมมีอยู่เศษอยู่สิบสองนะครับเรามี หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนาะนะครับแต่ว่าตาที่ผมอยากได้ก็คือตาตัวนี้นะครับผมสกอร์เปียนนะซึ่ง ไอ ดี นี้มันยังไม่มีตาสกอร์เปียนไงนะคุณผู้ชมแต่ว่าสุ่มไม่แพงรอบละหกสิบนะครับอ่ะของที่แรกก็จะประมาณนี้สกอร์เปียนเนี่ยใช้ถึงสองร้อยกว่าเลยแต่ว่า น้องๆครับก่อนไปสุ่มช่วยบอกพี่หน่อยว่าไอตาสายฟ้าใช้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับลองคอมเมนต์ดูเพราะพี่มีแล้วนะไปลุยดีกว่าคุณผู้ชม ขอให้มันออกเถอะออกก่อนที่ผมจะทนไม่ไหวนะครับผมสำหรับตาตัวนี้นะครับผมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณผู้ชมไปลุยครับ หกสิบนะถือว่าไม่แพงดอกละหกสิบแล้วก็อุ๊ยสีทองออก อ๋อเป็นเช่า ไอเราก็ตกใจหมด นะครับผมมา ลุยกันต่อครับ กดทีหนึ่งอ่ะได้รอบละสิบนะ ประมาณโดยประมาณนะเห็นปะปะละรอบละสิบโดยประมาณเนี่ยอันนี้ได้เก้าอันนี้คือเจ๊งยับ อือฮึ อือฮึอันนี้เจ๊งนะ มันมีสูงสุดเท่าไหร่อ่ะโทเค็นอ่ะ สูงสุดมันแปดเลยนะแปดมันมีไหมเนี่ยจริงๆไม่มีเลยไม่เห็นวี่แวว โอ้โหอันนี้ออกมาซะเยอะเลย โอ้โหร้อยสิบนะอันนี้คือหมดหมดไปประมาณ เก้าร้อยเกือบเก้าร้อยละ โอ้ได้แปดเกลือนะ ผมมองว่าเกลือ ผมมองว่าเกลือนะ อ่ะเดี๋ยวลองดู ให้มันเหลือสัก อ่ะอีกทีนึง เนี่ยอันเนี้ยหนึ่งพันเพชร หนึ่งพันเพชรน้องๆได้ประมาณร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันเพชรนะได้ประมาณร้อยร้อยเจ็ดสิบห้าอัน นะครับสำหรับคนที่จะเอานะอันนี้ก็คือได้แล้วแหละเนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับก็แลกได้แล้วแหละนะครับหน้ากากอันนี้นี่ผมไม่รู้ว่าใครเขาใส่ นะครับผมอ่ะจริงๆก็คือไม่ออกเลยนะก็คือออกยากมาก นะครับผมอ่ะผมเหลืออยู่ร้อยหกสิบสี่นะอ่ะสุ่มๆไป โอเค สุ่มๆไปนะ เผื่อแบบจะดวงดีให้บ้างอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห อ่ะ ประมาณนี้ ได้ร้อยเก้าสิบเก้าอันนะครับผม โอ้โห เกือบได้ น้องๆว่าอันไหนสวยอ่ะ ผม ผมขอยังไม่แลกแล้วกันนะ ขอยังไม่แลกแล้วกันนะครับผม อ่ะ แต่ว่าอันไหนสวยก็ช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับผมนะ ผมอยากได้อันนี้มากกว่า นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้อันไหนฮิตไง อันไหนฮิตผมอาจจะแลกก็ได้คุณผู้ชมครับ ลองคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะ นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ ร้อยเก้าสิบเก้า อันเนี่ย อ่า ใช้ทั้งหมด หนึ่งพัน ตีไป หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับผมได้ประมาณนี้นะครับผม โอเค สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผมคลิปรีวิวแบบรวดเร็วแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่สมาร์ทคุงด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามพี่ให้ได้ทุกช่องทางนะครับ สำหรับวันนี้สมาร์ทคุงขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบายนะครับผม ลิงก์ด้านล่างนะครับผมมีแจก ไอ ดี นะครับผม